ผิดทั้งคู่เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยครับ
ตรงโน้น
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาสีแดงใส่ตรงโน้นเจ้าหญิง
เราเราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับการติดแพกันอีกแล้วนะ ติดแพนะ ไม่ใช่ติดเกาะนะ เออ ชอบพูดผิดว่าติดเกาะทุกครั้งเลยนะ ซึ่งเมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนปิดคลิปคลิปแรกนะผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดนะ เออ มันจะมันคลิปมันดับเอง เออ ว่าตัวสับดับอะไรเงี้ย เออ แล้วคลิปมันปิดนะฮะ อืม เออ เออ ไม่ใช่อะไรนะ ผมก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เห็นนะ ผมไม่เห็น ผมก็เล่นต่อไปเรื่อยๆว่าเจอว่าหีบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าได้ไปหีบหนึ่งอ่ะ เออ <coughs> ซึ่งหีบนั้นผมก็ได้ หินหกก้อนนะฮะ กับเหล็กนะสิบห้านะฮะตอนนี้ซึ่งผมเอาไปคราฟชุดเกราะอะไรหมดละ เออ ซึ่งพอผมถ่ายคลิปอันที่สองนะ เออ ในวันนี้นะ ก็ได้ของโอ้โหโคตรเยอะห้าอย่างนะท่านผู้ชม มันมีต้นไม้ หญ้า ดิน ลูเออรั้ว แล้วก็ ไม้อีกสามสิบนะฮะ อ่ากลายเป็นหกสิบสองแล้วจะจะหนึ่งสแต็กกันเนี่ย <coughs> จะหนึ่งสแต็กอยู่แล้วฮะท่านผู้ชม ดูเหมือนก็จะให้เราปักเพิ่มนะ เออ นี่ หนึ่ง สอง สาม
โอ้โอ้ ไปเล่นกันมา เล่นตรงนั้นอีกแป๊บเดียวนะจ๊ะทวิตี้ยายฝึกเสร็จแล้ว
จึ๊บ เออ เอา อ๋อ
ไงคิดว่าไงจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม
นี่ตามมาประกบอีกแล้ว โอ้ตายดูเหมือนพายุกำลังจะมาทางนี้นะ ไม่ดีว่าวหายไปแล้ว เออเด็กๆได้เวลาเข้าข้างในแล้วพายุกำลังมาแล้ว
เออ แล้วไม่กดหยุดยองน้ำเพื่อ
มันทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ถ้าเป็นของจริงครับคุณจะได้สักลูกสอง เป็นอะไรเหรอซิลเวสเตอร์ ไม่มีอะไรทั้งนั้นฉันสบายดี โอเค ใช่ แมวตัวนี้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น โดยเฉพาะเสียงฟ้าร้อง
เอ้า แล้วท่อน้ำพังตอนไหนแล้ว
วันนี้เป็นวันที่เหมาะจะดื่มโกโก้อุ่นๆคนละถ้วยนะ
ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ ยังแหลกเหมือนเดิมเลยนะเออ แหลกหรือค้างๆอะไรเออ แหลกมากเลย โอ้ย อือหือ <coughs> ไปเอาไปทิ้งเลย เยี่ยม <coughs> แต่ว่าไป คลิปที่แล้วเนี่ยผมผมได้เบ็ดตกปลามาผมยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เออ อ๋อเดี๋ยวไม่ได้นี่หว่า ชึบ
เป็นอะไรหรือเปล่า ช่วยทำให้มันหยุดที โอ้โหแม่เจ้า ดูเหมือนจิตใจบางคนกลัวสายฟ้านิดหน่อย
ตรงนี้ไว้ตรงเอา
ผมไม่ได้กลัวฟ้าแลบผมไม่ชอบมันน่ะ <laughs> ตลกเป็นบ้าซิลเวสเตอร์กลัวเสียงฟ้าผ่านิดหน่อยอะ เดี๋ยวเถอะดาบี้เราก็รู้ว่าเธอน่ะกลัวหุ่นยนต์นั่น
งั้นผมโกงสักนิดหน่อยแล้วกัน
หุ่นยนต์เหรออยู่ไหนอยู่ไหน
<coughs>
นี่นี่ซิลเวสเตอร์ไม่ต้องกลัว
กดหยุดยองทำเพื่อดีนะไม่ตกน้ำ
ฟ้าแลบกับฟ้าร้องมันก็เหมือนกับการระเบิดทางวิทยาศาสตร์ในท้องฟ้านั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนุกกินแน่นอน
จริงเหรอ
<coughs>
จริงสิจ๊ะ สายฟ้าแหวกผ่านท้องฟ้า แล้วกระทบความร้อนในอากาศทำให้เกิดระเบิดเสียงดังเปรี้ยง อ๋อฮะแล้วคำว่าไม่ต้องกลัวมาจากไหนล่ะครับฮะ
เนี่ยเบ็ดตกปลา ได้มาไม่ใช่ไม่ได้ใช้อะไรเลย ไปเลย ไป เฮ้ยเร็วจังไม่ทัน
กลัวฟ้าแลบเหรอ
เมื่อกี้กดปุ่มฟิชไม่โดนนะเมื่อกี้
ฉันไม่ชอบกดชิงช้าสูงสูงอ่ะ มันไม่เป็นธรรมชาติสำหรับฉัน
นี่มา ปึ๊บ เอ้าไม่ได้อีกเหรอเมื่อกี้เร็วพอนะ
คุณจะ
ปึ๊บ
พอละนามันทำให้ฉันรู้สึกเหมือน เหมือนเด็กทารกอะ เราถึงจะช่วยนาย
จึ๊บ
ฉันเคยเป็น พอมันมาคราวหน้า
ฮึบ อุ้ย
แล้วมันแบบว่าเราต้อง
มาเร็วดีนะแต่ว่า
อะไรอะ
กลางมหาสมุทรทำให้ปลามาเร็วขึ้น นี่เป็นเทคนิคใหม่เลยนะเนี่ย
ลมเวทมนต์
ปึ๊บ ปลาบางตัวเริ่มรู้เทคนิคฮะเริ่มรู้เทคนิคในการตกปลาของผม เริ่มรู้เทคนิคครับอุ้ยดีหอย ขึ้นมาครับ นะ อีกสักปลาสองตัวน่ะเอาอันนี้ไม่ใช่ปลาต้องการปลาอีกสองตัวแล้วกันนะ <coughs> ยึบ นี่อีกตัวหนึ่ง ปลาตัวหนึ่ง ไม่ใช่เอานี่ไม่ใช่ปลาค่ะ แม้ว่าเอาน้ำกัดได้โอเค เมื่อกี้แก้วน้ำกัดใต้ใช่ไหมเมื่อกี้ท่านผู้ชม นี่คือของที่ผมได้มาทั้งหมดฮะ ผมจะเก็บใส่ไว้ในนี้ โกงไว้สักรอบนึงแล้วกัน ขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย อันนี้ไม่ต้องนี่ไม่ต้องต้องไม่ต้องแล้วกันอะ
โอ้ยฉันสั่นไปหมดแล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วนะ อ๋อใช่ นี่คือชีวิตเศร้าๆที่ฉันจะนำไป ซิลเวสเตอร์ ตายแล้วตายแล้วทำอะไรออกไปอยู่ข้างนอกท่ามกลางพายุฟ้าคะนองแบบนั้น พายุฟ้าคะนองช่วยฉันด้วยฉันจะมายืนอยู่คนเดียวตอนพายุคะนองแบบนี้นะ แล้วก็ไม่กลัวด้วย ไม่ใช่พวกนายอะ เหมาะที่ดื่มโกโก้
ปุ๊บ
รักมากเลยใช่ไหม นะ ยายว่าคราวหน้าต้องถึงตาเขาแน่
นี่ทีนี้ไม่มีตัวอะไร มาจัดการผมได้เลยครับผู้ชม ปิด เก็บครับ
ขอต้อนรับนักเดินทางข้ามดวงดาว และอย่างไวที่ดาวคิเนตคิเนตคือบ้านของสายพันธุ์ที่เร็วที่สุดในกาแล็กซี่ชาวคิเนเซเล คิเนเซเลแรนใช้ความเร็วเคลื่อนที่ตลอดเวลาเพื่อให้รอดจากบรรยากาศไฟฟ้าอันตรายจนนำไปสู่สถิติความเร็วบนบกมากมายซึ่งไม่มีผู้ใดทำลาย
ชึบ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพวกนั้นมันอ่าเดี๋ยวพวกซอมบี้น้ำเดี๋ยวมันมาทางนี้ได้
แล้ว
แล้วก็
แต่ชาวคิเนเซเลแรนรุ่น
ต้องปัก โอ้ย
เรียกว่ายุคเชื่องช้า ดาวตั้งสถิติสูงเกิน อย่าร้อนใจไวจุดสิ้นสุดยุคก่อสร้างใกล้เข้ามาแล้วและมาถึงของชาวอามูรินเอลาโรตา
นี่ และอีกอันหนึ่งตรงนี้ ตึ๊บ เอาวาง
ที่ชอบสูงส่งเป็นลูกบอลและพุ่งด้วยความเร็วสูงเอเลี่ยนตัวกลมพวก
วางดิ เออ นี่
เมื่อเป็นเรื่องของการท้าทาย
เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เยี่ยม ดีใจด้วย วู้ ดีใจมากๆเลย
มาปกป้องดวง
อืม ไม่มีตัวอะไรมาจัดการผมได้ละ โอ๊ะตรงนู้นต้นไม้เต็มละ
เมื่อลูกบอล ชาวคิเนเซเลแรนก็ติดอาวุธพร้อมพุ่งเข้าไปลุยด่าน ไปเลย
ตอนนี้ผมต้อง เอ่อ ตอนนี้ผมก็ต้อง
ผู้ถูกทดลอง
สั่งเขาปิดก่อนนะ เออ
ทหารที่เนเซ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเพิ่งเอากล่องให้ อย่าเพิ่งเอากล่องให้ เออ
ต่อไป
ว่าตอนนี้ยังทำภารกิจอะไรอย่างอื่นอยู่ฮะ
ฉัน และลูกค้า ที่เนเซเลแรนด้วยผมนี่ เป็นข้อเสนอครั้งประวัติการระหว่างดาวชาวอามูเรียนเอลาโรตา
โอเค ตอนนี้ผมต้องนอนแล้วแหละ เออ
พวกเจ้าลมกรดรีบยั้งการโจมตีไว้และรับข้อเสนอ
เออ ใจเดี๋ยวเราไปขุดไม้กันดีกว่าแล้วเอ้ย เออกล่องอ๋อเนี่ยกล่อง โอเคกล่องมาแล้วท่านผู้ชม กล่อง โอ้ my god โอ้ my god มันตั้งห้าสิบอันเชียวเลยดิ จังหวะนี้อย่ารอช้า ชุดเกราะครบเซต <coughs> เอา นี่ไง จุ๊บ ชุดเกราะ
เรดก็รู้ว่ามันน่าช็อก
ต้องครบเซตแล้วแหละ
ที่ของโลก
ครบเซตแล้วครับผู้ชม
ขอบคุณที่ถูก
ยินดีครับแบรด
เออหอกของผมจำได้ตอนเออตอนคลิปที่แล้วนะเออคลิปที่แล้วนะเออตอนที่ผมปิดไป
ทำไม ทำไมหายไปนาน
นั้นที่ผมปิดไปนะผมได้ไปฆ่า
ทำไมไม่ตามหาผมเลยที่ปกป้องโลกไอ้เฟรด
เจ้าพวก ไอตัวซอมบี้น้ำถือหอกด้วยนะแล้วแบบว่า
ครั้ง พวกคุณมา
ได้หอกมาเลือดโคตรน้อยนะ <coughs> ไหนมาดูหน่อยสิ
ว่า ไม่ค่อยหนักถ้าพวกเรากลับ
เครื่องอะไรมันที่มันสามารถช่วยได้อะ
ขอโทษจริง
เหรอไม่เป็นไร
เครื่องนี้ช่วยได้ไหมอะ
แต่ว่าพ่อแม่พยายามตามหาผมใช่ไหม
ท่านผู้ชม
คุณน่าจะได้รู้นะคะว่าเฟรดดี้เนี่ยเขาเป็นยอดนักทำกับดักเลย
อัปเกรด
ใช่แล้วยอดที่สุดเลย ใช่อย่างเพียเลยงั้นเหรอ ฉันเองก็เริ่มเลือกกับดักเหมือนกันนะ
ช่วยอย่างเกียเลย
แค่ทำเล่น
ช่วยอย่างเกียเลย
มีใครเคยได้ยินชื่อสเตอร์นัมแอนด์สเตอร์นัมไหมล่ะเฮ้ยสิเขาดังจะตายไปคู่ทีมสามีภรรยาที่สร้างกับดักเพื่อไขปริศนาพวกเขาประดิษฐ์บัตรนาวแปดพัน เดี๋ยวนะมันก็แปลว่า พ่อแม่คือพวกสเตอร์นัมเหรอ
เราปิดชื่อเราไว้แบบส่วนตัวน่ะเราไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงอะไร เราแค่อยากจะช่วยคนอื่นๆในการจับอะไรที่มันต้องใช้มากกว่ากับดักธรรมดานะนะ
อืม
โอ้ดูสิว่าใครเพิ่งตื่นมาเอ่ยโดโม
คิดก่อน ทำอะไรเออมันต้องใช้อะไรอ่ะท่านผู้ชมผมไม่อยากเสี่ยงใช้เหล็กเลย โอ้ยไม่อยากเสี่ยงใช้เหล็กเลย แต่ก็ลองลองลองใช้อ่ะเนอะ นี่ฟรีดีเลยเนี่ย
นี่ มีใครเคยบอกเธอไหม ว่าตาเธอสวยน่าหลงใหลที่สุด
ฮัลโหล
เอามา
อ๋อสวัสดีเดซี่ อะไรนะพูดเล่นใช่ไหม
อุ้ย
ปีศาจน่ากลัวเกือบดราม่าขนาดอย่างนั้นเหรอเยอะไปเลยนะจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ค้างจริง
สรุปแล้วเจ้าตัวนั้นไม่ใช่จะทำร้ายเธออย่างนั้นเหรอแค่เพื่อนเธอเนี่ยนะ
อื ม
ไปเถอะเบลมาที่นี่ไม่มีงานให้เราทำหรอกไปเถอะมันขโมยอะไรไปเหรอเดซี่ ของสองชิ้นสร้อยทับทิมแพงมากๆที่คุณม่านหมอศัลยกรรมสุดรวยซื้อให้ฉันแดด เธอกับหนุ่มทำกับดักนั่นน่าจะหาอะไรทำได้แล้วนะได้เราทำแน่อีกอันก็แค่สร้อยถูกๆที่ฉันมีเท่านั้นเองอะอันที่ฉันให้ตอนวันเกิดใช่ไหมนั่นของเธอเหรออ๋อคนดีฉันคิดถึงมันซะแล้วสิ เดี๋ยวมาไปเถอะ เดซี่เจอกันคืนนี้ที่ปาร์ตี้ของพ่ แม่นะ นอกจากว่าเธอโดนทำร้ายอีกครั้งเดี๋ยวก่อนเดซี่ขอถามอีกข้อนะเดซี่ช่วยบอกหน้าตาของเจ้าตัวนั้นมาหน่อยสิฉันบอกได้แน่เธอว่าเบลล่าแค่ที่หนึ่ง
จุ๊บ
เฮ้ขอถามมายังเฉย
งั้นผมวางตรงนี้นะ
ก็เพิ่งถามไม่ได้ ของพวกนี้จันเจ๋งดิ แบบ คือถ้ามีเพื่อนแล้วที่ว่าเขาแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไงเหรอ
มันก็คือคิดว่าพ่อคือเอามันตกหลุมปั๊บ
พยายามตัดใจซะและทิ้งหมอนั่นก่อนที่เขาจะหักอกฉันและทำลายฝันที่ฉันเหลืออยู่แค่ไม่มาก
โอเค
ไม้ไม้ไม้
คุณคะบ็อกเซอร์จากที่สั่งเอาไว้ใช่ไหมอยากจะให้เอาชีสไปส่งเร็วหน่อยมันจะได้ปรับตัวกับอากาศในห้องได้
คนคนนี้ชื่อริชาร์ดชีสดีเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ บอกเขาด้วยนะว่าผมเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมจัดปาร์ตี้ครั้งนี้
<laughs>
ยอดจริงเลย เออ เฮ้ยดูดิเจ้าโหดเนี่ย
อะไรนะนี่คือเจ้าตัวที่เดซี่บอกว่าบุกเข้ามาในห้องนอนของเธอ
มันเป็นตุ๊กตาที่เราเห็นในรถเล่น่าสงสัยเลยรถเล่น่าสงสัย
ชึบ ชึบ
แกก็ต้องโอแดกหนึ่งในของน่าสนใจจากจีนเชียปะและก็โอกล่องน่าสงสัยของนักเดินทาง มันไม่น่าจะใช่ตัวที่ทำร้ายเดซี่นะมันปอดจะตายไปเจ้าโฮนั้นเป็นสิ่งของการปลอมแปลง ถึงมันให้ตายใจก่อนที่จะเข้าทำราย
งั้นเหรอ
อะไรอยู่ในกล่องปิดผนึกด้านล่างคุณเชฟ เป็นของที่มัน มีค่ามากๆฉันจะเปิดมันดูปีละหนเท่านั้นทำไมอ่ะ มันต้องหาอะไรบ้าง เจ้าโง่เอ้ย
พูดว่าน่าสงสัยได้นะ
น่าสงสัยจังเลย
โอ้ยค้าง ค้างแป๊บนึง อุ้ยจะมืดแล้วตอนนี้ยังอยู่ในเขตยังอยู่ในเขตต้องห้ามอยู่เลย ไม่เป็นไรแป๊บเดียวเอง
ปิดตาไว้
อุ้ย ทูบส่งอะไรมาอีกวะเนี่ยของคนคอมเมนต์ปะ
คือฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำยังไงกับเรื่องที่เจ้านั่นหลุดไปเพราะเท่าที่ฉันรู้ในตำรามันไม่ได้บอกเรื่องตุ๊กตามีชีวิตแล้วลุกขึ้นมาพ แบบนี้ แล้วเจ้าตัวโฮแดกเนี่ยมันจะทำอะไรเหรอ พูดง่ายๆคือมันเป็นสัตว์อันตรายที่จะทำร้ายผม อ๋อมันกินหมาด้วยนะ อะไรนายบอกว่ามันกินหมาด้วยงั้นเหรอเป็นไปได้ไหมว่ามันจะชอบหมาพูดได้
เว้ยกดผิด กดขวานเออ
นี่นะ ถามเลยคุณโชคดีนะอาหารโหดแดก งั้นในเมื่อทำอะไรไม่ได้ งั้นผมจะกลับเข้าไปดูว่าจะซ่อมอะไรแมวของผมได้
จึ๊บ เข้ามาใน safe zone ก่อน ปิดประตู โอเค
ไม่ต้องห่วงแกยังปลอดภัยดี
<coughs> นอนดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ดำรงชีวิตได้นานนะครับ
โอ้พระเจ้าฉันไม่เห็นอะไรเวลาที่ฉันมองจานเปล่า ชีสไงไปเอามาเติมซะออกไปหมดเลยจะได้เห็นภาพในภาพแบบนี้ พ่อแม่แกคงจะคิดถึงมากเลยนะเดฟนี่
คือฉันอยากจะบอกว่ายินดีที่คุณกลับมานะคะ ไม่อยากเชื่อว่าจะได้ยินคำพูดนี้จากปากคุณอีกแล้วนะ
พูดอย่างนั้นไปเถอะนะ
เออโทษทีนะคะแม่เชฟตัวจริงฉันคิดว่าฉันมีของของคุณอยู่ค่ะฉันเลยอยากจะเอามาคืนคุณถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับกลับนะคะ จี้ของฉันเหรอ
จึ๊บ
เธอไปเอามาจาก เออขอบคุณมากนะเดฟนี่ฉันดีใจจริงๆที่ลูกชายที่มีคนอย่างหนูในชีวิต
จึ๊บ จึ๊บ
ค่ะ
อ้าว อยู่ดีก็หายไปเลย เอ้า ใครขุด
นายเป็นอะไรเหรอ
ฉันเต็มไปด้วยของกินเพียบแต่ฉันว่าฉันไม่ได้สนใจหมามากกว่ามาซัดชีสของแกเต็มคราบเท่านั้นเองอ่ะ
จบไหมล่ะแถมมันชื่อเจอว่า แค่นั้นแหละ
อืม ดูชีสที่น่ากินพวกนั้นสิ ฮะ
เย้มีนี่ แสดงว่าผมเข้านี่ได้ใช่ไหม จุ๊บ โอเค ผมครับได้แล้ว
ลงมาเธออยู่ไหนลงมาไม่นะไม่
ปล่อยฉันไป
ฉันด้วย ฉันตัดฉันด้วยนะเนี่ยนะ
อร่อยจากชีสทำข้าวญี่ปุ่นโอบด้วยทอดโจโตของขอนชีส
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน รักษาดูแล กาวิสคอน ดูอลแอคชั่น เพนกวินซันนี่
วางดิ ผมไม่วางไม่วาง ไม่วางเหรออ๋อไม่วางจริงเลย
ราคาปกติ
เออกว่าจะวาง
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สุด
วาง
สามสิบซองราคาเพียง
แล้วก็วาง
เท่านั้นจากราคาปกติ
โอเค
พันบาทด่วน
แล้วก็วาง
สิบนาทีนี้ราคา
วางรอบๆก่อนนะท่านผู้ชม
สิแท้จากบูมแรงมูล
<coughs> วาง
เก้าสิบบาทหมดแล้วหมดเลยสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะ
ลูกแฝดของฉันชอบ
วาง
การโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกันชมเลือก
และก็วาง
ที่มี พี เอช พี
หมดพอดีเลย
นมที่ผ่านการย่อย
<coughs> ถ้าผมวางไฟตรงนี้เนี่ย พอพอมันประตูขึ้นมาแล้วมันก็อยู่ตรงนี้ปะหรือว่ามันจม
A plus Dental Care
ถ้ามันจมก็ไม่น่าได้หรอกมั้ง
ทำให้เด็กเล็กเนี่ยนะคะมี
อืม มีสถานที่ต้องห้ามอีกที่หนึ่งแหละ
เล็กค่ะซึ่งถือได้ว่า
ที่นี่ก็ที่ต้องห้ามเหมือนกัน
กำลังกายเดียวของเด็กที่มีอายุน้อยๆระดับหลักเดือนนะคะและการว่ายน้ำเนี่ยจะทำให้เด็กเขาเนี่ยนะคะต้องใช้แรงมากกว่าอยู่บนบกถึงสี่เท่าทำให้หลับสนิทหลับได้นานก็จะมีโกรทฮอร์โมนที่หลั่งออกมาที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะคะนอกจากนี้กิจกรรมว่ายน้ำที่สร้างความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ
ด้วย กดปิด <coughs> พัง
พบกับทีมหน่วยกู้ภัยสุดเจ๋งเหล่าฮีโร่ทั้งห้า
ชึบ
Kingdom Force ต่อให้คุณจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน หรือเมื่อไหร่ก็เรียกพวกเขาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ลำแสงแจ้งเหตุฉุกเฉินคิงเด้าฟอร์ส โอเคทีมได้เวลาแล้ว
และถึงแม้จะแตกต่างกันเมื่อร่วมมือกันเป็นทีมไม่มีความท้าทายไหนที่พวกเขาทำไม่ได้
ไปลุยกันพวกเรา
ร่วมตะลุยไปกับพวกเขาได้ใน Thunder Force วันนี้หกโมงเย็น ทางบู
<coughs> จึ๊บ เออใช่กิ่งไม้เยอะๆหน่อยดีกว่า เออช่วงนี้กิ่งไม้ไม่ค่อยมีแฮะ กิ่งไม้
ดูของที่ขโมยมาสิ
นี่มันสร้อยของเดซี่นี่ ฉันว่าเราเจอคนร้ายแล้วล่ะ
นี่พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่ นายอำเภอผมเปล่าทำนะเงียบไปเลยเชฟพาฉันจะยึดของกลางและทุกอย่างในรถของนายเอาไว้ เรื่องจับโจรเป็นหน้าที่ของฉันถ้ามันจะเป็นแบบนี้
อืม
ฉันยึดของและพอเลยสามสิบวัน
เอ๊ะ
ฉันก็จะเอาไว้เอง
มันควรจะเป็นหลักฐานนะคะ
เอ๊ะ
ฟังเถอะ ฉันทำอะไรก็ได้ที่ต้องการเพราะฉันคือนายอำเภอบรอนสันสโตนและนี่คือของของฉันรวมทั้งกล่องปริศนางี่เง่าที่ดูไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรเลยสักนิด น่าเบื่อ ใครมาอีกแล้วเนี่ย
เออทะลุได้
หรือยัง
ไปหรอ
เขียนเลย
ฉันว่าเทศมนตรีเนสเทต้องให้รางวัลเราในฐานะที่จับโจรที่คนคิดได้แน่ๆและเราจะได้สำนักงานของขบวนการไขปริศนาหยุดทำจะถูกตราว่าการเมืองนี่ใช่ไหมพวกเรา
ทำไมเห็นว่าห้องกินเนี่ย
เพราะมันมีแต่ขยะไง พวกเราทำความสะอาดกันเลย
ไม่เข้าใจเลยทำไมเราหาอยู่ห้องที่เลย
สกูบี้พูดถูกฉันว่าคดีนี้มันแปลกๆอยู่นะ ใช่ และฉันก็คิดว่ามันต้องเกี่ยวกับเสียงกระดิ่งก่อนที่เจ้าโฮเดะโจมตีแน่
เฮ้ยจริงด้วยฉันได้ยินเสียงกระดิ่งก่อนที่เจ้านั่นจะขโมยแฟนของสกูบี้ดูไปอ่ะ
รอ
ๆมีประวัติการใช้กระดิ่งเพื่อฝึกสัตว์ด้วยอ่ะเราดูตรงนี้สิ
เฮ้พวกเราดูเหมือนเบาะแสจะเริ่มเข้ารอยแล้วล่ะ
เอาหน่อยชิ้นหนึ่งนู่นเรียกว่าทำไมได้สามชิ้นนะ
เอาเป็นว่าปริศนามันไขได้แล้ว แล้วเธอกับฉันก็มาแบ่งของกันดีกว่าไหม
สาวฉลาดของหนุ่มพันคอเจ้าโฮเดะเอาเหยื่อไปแล้ว
ทราบแล้วสาวฉลาดหนุ่มพันคอเปลี่ยนคราวหน้าฉันจะต้องตั้งรหัสเองนะ
ได้ยังเนี่ยเออดูการ์ตูนเพลินได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ได้แค่ไหนแล้วเมื่อกี้เอาหก เจ็ดแปดอีกสองอ่ะ อีกสองอยู่นู่น ไม่เดินช้าสักหน่อยเดี๋ยวมันตกน้ำ ตกน้ำไม่ก็โดนไฟไหม้เนี่ยเอ้ย
สาวสุดเลิศถึงหนุ่มพันคอเจ้าของแรกเอาของนี่ไปแล้วกำลังตรงไปเถอะ
ที่ผมจะอยู่
อืม โอ้ยดูการ์ตูนเพลิน การ์ตูนน้องนี่ดีดูสนุกนะ ก็ไปดูอ่ะเออ
เอาเลย ได้ตัวแล้ว
โอเค ไปยังไงต่อเรือ
เจ้าต่อเนี่ยน่ะเหรอ
อ๋อเอออ๋อจำได้ผมปิดบอกบอกเขาอยู่โอเค อืม
เดี๋ยวรู้อยู่เลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกเขาไป อ่ะเปิด เปิดเอากล่องเลย
ใช่แล้วลิงของฉันห้ามใครขยับ
โอเค
มันจะหมานี่โดนแน่เลย
วู้
ขอร้องเถอะ